ิบเจ็ดบทสวดพัดเพกธารตนาคาถาอธิตังนาวาค้าเมยานาปติตังเขอนาคาอนาคตังควรไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาตีตัมปณนิปะหินันตังอัปปตันจะอนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและยังแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันก็อันก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัญจุนปัญญญาจะโยธรรมังตัฐะตัฐาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิทามะนุรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนง่ายไม่ค่อนแคร์ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเร,เรื่องให้ปุโปรงเดออจเจวะกินจะมาตามปังโกนัชฌมามาระังสุเวเพึงทำความเพียรเสรียในวันนี้ใครเล่าจะรู้คำตายในวันพุ่งนาฮิโนสังฆารกเตนะ มัจจุนาเพราะว่าความผัดเีผยนกับมัตุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีกับเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหอระตะนามะตันธิตตังตังเวภัตเถกะรตโตติสันโตอาจิกขเตโมนิติพระมมนีผู้สงบย่อมเรียกบกคุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยดขันธ์นกลางวันและกลางคืนแล้ว่าผู้มีงาเป็นหนึ่งจเจริญให้ประการชนีนแรกสแปบทสวดพินหาปัญเจเวคนาปาทะ 是啦。 รรมโนหิชาราณาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะต้องพ้นความแก่ไปไม่ได้พระาธิรรมโนหิพระญาติต่างอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะรรมโนหิมรณะมรณะอนาตีตายเรามีความตายเป็นธรรมดาจะพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิมิเมหิปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือเราจะต้องพัดป้าจากของักของจดจญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสพัพโภมหิธรรมทายโยกรมมะกรรมยโยนิ กรรมพันธุกรรมะปฏิสารณาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเยนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกาวิสามีกรรมกาลยานังวาปะปังกังปะปะกังวาตัสสาธายาถา พระวิสติเราทำกรรมอะไรไว้ทำบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าต้องรับผลของการมนั้นสุดไปเอวังอัมเหหิพระอภินางปัจจะเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดบทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชาคกถาทุกขปัตตาจะนินทุกขะ,ยะ,ะพยาปตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาพ่ะโหนตูสัพเพปิปานิโนเอเตเอตาวตาเอตาวตาจะอัมเหหิ สภาสัมภตาบุญยักสัมปทางอาสเพเทวานุโมทันตุสภาสัมปติสิทธยาสา,านังทนันตุสัทายาสีลังลักขันตุสัปทาภาวนาพิราตาโหตุขันชันตุเทวตาขาตาสเพปะบุญทุตตาพระปปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนละขันพันธานมิาสัพโสยี่สิบทมสวดเทวตาปะปัตติทานะคาถาหันธรรมยัง อฏิฐานะคาถาโยพนามเสยยาเทวตาสันติวิหาราวาสีนีเถรุเปฆเรโกโพธิคเรตาหิงตาหิงตาธรรมะทานะเนทาเนานะพระวันตุปูชิตาสดถิงการโรนเตนันเะตทาวิหารามัณฑเรเถราจามัญชาปะนาะวากาจะพิขโวาสารามิกาทานะปฏิตาอุปาสากาคามาจาเทสานิคามาจะอิสาราสปานาภูตาสุกิตาพระวันตุเตสลาพุ ชาราผู้ชายเยปีจะอาถรสัมภวาสังเสทิชาตาอัถรัวปะปาติกายะนิยานิกังธรรมาวรางเปรตจิตเจเตสเพปิทุกัสสะกรุณตุสังขะยังจัตุจิรังสตังธโมสัธมธรรมัทธาจะบุคคลราสังโคโหตุสัมมาสัมโคจะวะอัทายะ สหิตายาจะอัมเหรากันตุสัตวธร,รมโมสเพปิธรรมจาริโนวุติงสัปะปุเนยยามะธรรมเอมอาริยปะเวทิเต ริบเอกบทสวดสัมพติปติฐานคาถาพันธมยังปฏิฐานคาถาโยพนามเสบุญยัิติิธานิกนตัสย,ญญายานันยานิกตานิเมเตสัญสะภาคิโนโหนตุสัทธานันตาปะ มานาก,กาเยปิยาคุณาวันตาจาาไมหังมาตาปิตาทโยทิฐามเอยยปิยะทิถาวาอันเยอันเนมันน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 นชฌันตะเวริโนอัสธาตาติสถันติโลกัสสมิงเพคุมา เตภุมาจาตุโยยิกาปัจเจกะาจากตุโวการาสังสารัตภา,าพวภเวย,ยาตังเกปติธานเม,มอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปบชาลังติเทวาเตสังนิเวทยุม มัยาทินนานาบุญญานางอนุโมทานาะอเมเฮตุนาสเพสตาสทาหนตุอเวราสุขะชีวิโนโเคมัปปะทันจปะปปโปนตุเตสาสาสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าแดนเป็นเจ้าผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่มันกลางใดมีเวรการตั้งแต่อยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าแลขันหนึ่งและขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าและขอสัตว์ใดอย่่าไมทรบก ให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งการสัตว์เหล่านั้นเทิมเพราะเหตุคืออนุมตนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้ไปแล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงยามีเวรอยู่เป็นศขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความบารดีของสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จงสมบูรณ์เธิมด้วยนูภาพ แห่งอันศัจดิธิอธิษฐานอนุภาพแห่งความเปลี่ยนนิสสงแห่งการบูชาพระตาตระทายด้วยการสวดสัทยายบทสวดมนต์พระสุตรพรปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสงบสุขขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากความทุก,ทกข,ข,ข,ข์ภัยท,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 ทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอได้เทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนานในการสวดสัทยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อเลืโมทนานแล,ลออายย้วโปรดอ้อนวยพรให้ข้าพเจ้าและวประสบมงคลพระกิ่งพระดีพินาศโดยมระนิ้ทีสมเด็จพระญาณสังวรวัดวังวรนิเวศวิหารตลอดจนบรรทุก สิ่งสร้างขึ้นทางที่ผ่านมาและจะที่จะสร้างในอนาคตก็ของจงเปรียมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำนิกศักดิ์สิทธุประการด้วยเทินสาธุ